ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับเลขลับสามตัวนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดวันที่สิบสองนะครับกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมพร้อมกันแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขลับสามตัวที่ผมได้มานะครับ เลขเด็ดนะครับก็จะมีเลขเจ็ดนะครับเลขเก้านะครับและก็เลขสองนะครับสำหรับลับสามตัวนะครับ เด่นเจ็ดนะครับก็จะมีเจ็ดสองนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดห้านะครับตัวเด่นก็จะให้สองคู่นะครับ เจ็ดสองนะครับแล้วก็เจ็ดห้านะครับสำหรับเจ็ดหนึ่งลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเก้านะครับก็จะมีเก้าหนึ่งนะครับเก้าศูนย์นะครับแล้วก็สี่เก้านะครับก็จะเป็นเก้าศูนย์นะครับ สำหรับเก้านะครับแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับ สองตัวนะครับสี่เก้าก็ลองนะครับผมสำหรับสองก็จะมีสองหนึ่งนะครับศูนย์สองแล้วก็สองหกนะครับก็จะมีนะครับ สองหนึ่งนะครับแล้วก็สองหกนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ก็ได้มาสองตัวนะครับผมก็จับคู่จับวินสองตัวก่อนนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับสี่ตัวนะครับเดี๋ยวแอดมินจะลงให้นะครับในคลิปหลังนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับที่แอดมินมานำเสนอนะครับสำหรับงวดนี้นะครับแอดมินก็เอามาเสนอเฉพาะเลขลับสามตัวเด่นๆนะครับนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ